อะไรนะท้องงั้นเหรอแม่นางลูกไม่รักดี
แม่ฉันขอโทษ
แกไม่ต้องมาพูดอย่างนี้แกอยากเป็นเหมือนฉันเหรอ ฮะท้องไม่มีพ่อแกมันก็เป็นลูกไม่มีพ่อเหมือนกัน แกจะบอกฉันได้หรือยัง ว่าใครเป็นพ่อของลูกในท้องแก
แม่ฉันขอโทษ
ไม่ต้องมาจับฉัน แกรู้ไหม แกมันคือความอัปยศของฉัน
ไม่ได้ตั้งใจอะแม่
เป็นคนที่ท้องไม่มีพ่อ ยังลูกยังมาเป็นเหมือนฉันอีกเหรอ
แม่ไม่อยากโกรธฉันเลยนะฉันขอโทษฉันขอโทษ
จะบอกฉันได้หรือยัง
ฉันบอกไม่ได้จริงๆแม่
บอกไม่ได้ใช่ไหม
ฉันขอโทษแม่ฉันขอโทษให้อภัยฉันเถอะนะ ฉันขอโทษนะ
ได้ ออกไป
แม่
ออกไป ออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้ ฉันไม่มีลูกอย่างแก
แม่จ๋า
ออกไป
แม่
กลับมาแล้วเหรอลูก แม่ขอโทษนะ ที่แม่พูดแรงกับน้ำไป ไม่อยากบอกว่าลูกในท้องใครเป็นพ่อก็ไม่เป็นไรลูก แล้วนี่กินข้าวมาหรือยังล่ะ
หนูรักแม่นะจ๊ะ
มือเย็นเชียวลูกไปนั่งตากลมมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย หิวไหมลูก น้ำ น้ำ แม่จะไปทำงานแล้วนะ เฮ้ ออกไปไหนแต่เช้า สงสัยไปสวน เอ้าไอ้สองคนนั่นมายืนด้อมๆมองๆอะไรตรงเนี้ย
สวัสดีจ้าป้าไก่
มาหาน้ำเหรอลูก น้ำมันไม่อยู่หรอกสงสัยจะออกไปสวนก่อนป้ามั้งค่อยมาหามันตอนค่ำๆแล้วกันนะ
จ้า จ๋า แกได้ยินป้าไก่พูดไหม บอกว่าน้ำไม่อยู่ให้มาหาตอนค่ำๆ
ได้ยินเต็มสองรูหูเลยด้วยแล้วมันทำไมอ่ะมันแปลกตรงไหนอ่ะ อะไร
ไว้เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง
เฮ้ย ใครไปนั่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้นอะ อ๋อ พี่น้ำไปนั่งทำอะไรตรงนั้นอยู่คนเดียวนะจ๊ะ พี่น้ำ พี่น้ำ มานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวนี่มันจะค่ำแล้วนะไม่กลัวหรือไงพี่กลับบ้านกันเถอะ
พี่ไม่มีอะไรให้กลัวอีกแล้ว คิวกลับไปเถอะ เดี๋ยวพี่ก็จะกลับบ้านเหมือนกัน
จ้ะงั้นฉันกลับก่อนนะเดี๋ยวแม่ฉันรอ เออว่าจะยืมตุ้มหูพี่น้ำสักหน่อยพี่น้ำ อ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย ไวจังเลย ช่างมันเถอะ
อ้าว ไอ้จ๋าไปยืนน้ำๆมองๆอะไรตรงนั้นน่ะลูก เข้ามานี่สิ
สอง
เออทั้งคู่นั่นแหละเข้ามา
แกนำสิ แกนำจ้าจ้า
ไปพร้อมกัน
อาจ้า
มามานั่ง
สวัสดีจ้าป้าไก่
สวัสดีจ้า
เออหวัดดีจ้าเอ้านั่งก่อนนั่งก่อน วันนี้น้ำมันทำกับข้าว
ฮะ
น้ำทำกับข้าว
น้ำทำกับข้าว
ใช่ ฉันทำกับข้าวให้แม่เอง พวกเธอก็มากินด้วยกันสิ
กินด้วยกันไหม นี่ น้ำมันทำอร่อยด้วยนะเนี่ย มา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 กินด้วยกัน น้ำมันทำอร่อยจะตาย หนอนที่ไหน ลาบไก่ชัดๆประหลาดไอ้สองคนนี้ มากินกันลูกกินกันมา อร่อยมากเลย แปลก
จ๋าแกเห็นเหมือนฉันไหมอะ
เห็นสิในจานมีแต่หนอนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเฮ้ยฉันขนลุกแล้วป้าไก่กินเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้
มีทั้งหนอนใบไม้แล้วก็ก้อนหินด้วยอะแก มันเป็นแบบนี้ได้ไงอะแก จริงๆแล้วอะอีน้ำอะต้องจมน้ำตายตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่หรอ
น้ำ
พี่ฟุก
นี่น้ำเรียกพี่มาหาเวลานี้มีอะไรหรือเปล่า
น้ำบอกแม่แล้วนะว่าน้ำท้องอ่ะ พี่ เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ แม่น้ำเขาโกรธน้ำมากเลยอ่ะเขาไล่น้ำออกจากบ้านด้วยอ่ะ ตอนนี้น้ำไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเลยอ่ะพี่ ทำยังไงดีอ่ะพี่ฟุก
พี่ขอโทษนะน้ำ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะ พี่ไม่กล้าบอกพ่อกับแม่อะพ่อกับแม่จะให้พี่แต่งงานกับอายอะน้ำ เอางี้ได้ไหม น้ำอย่าเพิ่งบอกใครได้ไหมว่าน้ำท้องกับพี่อะ
พี่ฟุก พี่ฟุกพูดแบบนี้พี่ฟุกหมายความว่าไงอ่ะ พี่ฟุกจะไม่รับผิดชอบฉันใช่ไหมพี่ฟุกจะทิ้งน้ำใช่ไหมอ่ะพี่ฟุกพูดมาสิว่าถูกไหมอ่ะพี่ฟุกอย่าทำแบบ
น้ำ
น้ำจะโวยวายแบบนี้มันได้อะไรขึ้นมาน้ำ
เอายังไงเนี่ยพี่ฟุก พี่ฟุกช่วยน้ำคิดด้วยน้ำกลัวพี่ฟุกน้ำทำยังไงเนี่ยน้ำกลัวพี่ฟุก
นี่
ลูกก็ลูกพี่ฟุกนะ
น้ำ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนะไม่ต้องมาคุยกัน พี่บอกให้รอก็รอไง
พี่ฟุก พี่ฟุกกลับมา
โถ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 ยายน้ำน่าสงสารจังเลยเนาะผู้ชายเขาบอกให้รออ่ะก็หมายความว่าเขาไม่เอากันแล้วไงยังไงอ่ะพี่ฟุกก็ต้องแต่งงานกับฉันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะแกเลิกยุ่งกับเขาไปซะ
ไม่ ลูกในท้องก็เป็นลูกของพี่ฟุก ฉันมั่นใจว่าเขาจะต้องรับผิดชอบฉันจะไปบอกพ่อแม่เขา พ่อแม่เขาจะต้องรับผิดชอบแน่ๆ
แล้วไงอ่ะ ลูกแล้วไงยังไงครอบครัวพี่ฟุกอ่ะก็ต้องให้พี่ฟุกแต่งงานกับฉันอยู่แล้ว ลูกของฉันฉันจะไปเป่าประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่าแกแย่งผัวชาวบ้าน
แกทำอย่างนั้นไม่ได้อะไร ช่วยด้วย
ฉันไม่ได้ทำนะฉันไม่ได้ทำขึ้นมาเองแล้วกัน
ช่วยด้วย
สงสัยมันจะไม่ตายทำไมไม่ตายให้มันจบๆไปเลยอะฉันรำคาญจริงๆเลยอะ ยังไงอะฉันก็จะจัดการให้มันเลิกกับไอ้ฟุกให้ได้
เดี๋ยวฉันช่วยแกเอง
กลับก่อนดีกว่าตอนเนี้ย
ไป ขนลุกไม่หายเลย
โอ้ย ฉันไม่น่านอนหลับเลยเนี่ยดูสิโพเพใกล้ค่ำแล้วเนี่ย อะไรอยู่ตรงน้ำอ่ะ พี่น้ำโอ๊ยโอ๊ย
หมอน หมอนหมอนเร็ว
อะไรของแกเนี่ยไอ้คิวเดินมาตามมาตามเรือนเลยเนี่ย
เกล
พี่ไอ พี่จ๋า
อะไร
อะไร
ฉันเจอศพพี่น้ำอยู่บ่อน้ำท้ายสวนนะพี่
ฮะ ศพยายน้ำ
พี่น้ำ
ใช่ศพพี่น้ำจริงๆ
แล้ว
เมื่อกี้ที่อยู่บนบ้านอะ
ที่อยู่บนบ้านอะกับป้าไก่
อย่าบอกนะว่า
ผีอะไรกันนะพี่
ก็เมื่อกี้ยายน้ำอะยังอยู่บนบ้านกับป้าไก่อยู่เลยคิว
ใช่
พี่น้ำ อยู่บนบ้านกับป้าไก่ โอ๊ยไม่ได้การแล้วพี่แบบนี้ต้องไปบอกป้าไก่แล้ว
ไปเลย โอ๊ย
มาสิ
อะไรของแกเนี่ยคิว
ทำไมมันไปไม่ได้อะพี่ พี่น้ำ
สาทำไมคิวมันช้าจังเลยฉันกลัว
นั่นดิมันไปอยู่ไหนของมันวะเนี่ย เฮ้ย
มาแล้ว โอ้คิว แรงมาก
อาคมเหรอพี่
กินปากแกนั่นแหละ
โอ๊ย
เอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ยเต็มคอ
อุ้ย สร้อยพระจ้ะนี่รับรองนะผีพี่น้ำเนี่ยเข้ามาหาฉันไม่ได้นอนแบบป้องกันแอทแทกอย่างนี้เลย
แกล่ะเตรียมอะไรมา
นี่ไงข้าวสารเสก50 วัดสวด339 วันในป่าช้าขลังมากเลยนะแก
สาธุขัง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 
ไป
เอาข้าวสารเสกมา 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 ฉันถ่ายเหรอพี่ไอ
เอาข้าวสารเสกมา
นี่ไงเอาไปเลยว่าอะไร
แม่ฉันก่อน
โอ้ย
ไป พร้อมแล้วทุกคน
พร้อม
เลย
ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอ้า ไอ้สามคนนั่นไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะมีอะไรเปล่ามานั่งนี่สิ
ไม่
เอาดูทำท่ากัน
ใช่ นี่ป้า
เดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่แกพกมาทั้งวัดเลยไหมเนี่ยนี่อะไรผ้ายันข้าวสารเอามาทำอะไรกัน
เก็บสิ
มีพี่พูด
พูดเลย
ไม่
พูดพร้อมกัน
1 2 3
น้ำมันตายแล้ว
นี่ แกพูดบ้าเพ้อเจ้ออะไรกันเนี่ย น้ำมันจะตายได้ไง ในเมื่อน้ำมันนอนอยู่กับป้าทั้งคืน
คืนเลยเหรอ ทั้งคืนเลยอ่ะนี่ถ้าป้าไม่เชื่อนะป้าก็ไปดูบ่อน้ำท้ายสวนพวกฉันสิ ฉันเห็นจริงๆนะกับตาสองตาเลยเนี่ย2 4 6 6 ตา
ป้าไปเลยป้าลุกเร็วๆ
ไป
เอาไป เลยป้าไก่ไปดู ตรงนี้ ตรงนี้
ดู
หยุด ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า หายไปไหนอ่ะ
นี่ พวกแกมาล้อเล่นบ้าๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วยังมาบอกว่าลูกฉันตายอีก ล้อเล่นอย่างนี้นะหยุดเลย ฉันเอาเรื่องแน่นอนหยุดพูดเลยเห็นไหมไม่มีอะไร ล้อเล่นไม่เข้าเรื่องบ้า
หายไปไหนอะแกลองลงไปดูสิ
บ้าเหรอเฮ้ยฉันไม่อยากตายตามพี่น้ำไป
ใครจะอยู่ก็อยู่ฉันไม่อยู่แล้ว
เสกไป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 
น้ำ มาอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะพี่ตามหาตั้งนาน น้ำ พี่ตัดสินใจแล้วนะ ว่าพี่จะคุยเรื่องนี้กับพ่อแม่พี่ ถ้าท่านสองคนไม่ยอมอ่ะ พี่ก็จะไม่สนใจแล้วพี่รักน้ำ รักลูก เราจะได้ไปอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะน้ำ รอพี่หน่อยนะ
พี่ฟุกนั่งกับใครอยู่อ่ะ เฮ้ยไม่บอกดีกว่าว่าพี่น้ำตายแล้วพี่ฟุก
คิว คิวเป็นไรอะ พี่ไปดูคิวก่อนนะ คิว พี่บอกให้หยุดไงเป็นอะไรเนี่ย
พี่ฟุก คือคิวจะบอกว่าพี่น้ำเขา พี่น้ำ พี่น้ำ
คิว
เฮ้ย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  โอ๊ยอะไรล่ะพี่ฟุก โอ๊ยอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พี่น้ำ
อย่ายุ่งเรื่องของพี่อย่าทำให้พี่โกรธ
พี่อาย เมื่อกี้ฉันเจอพี่ฟุกด้วย แล้วกะว่าจะบอกเรื่องพี่น้ำตายแต่ก็โดนผีพี่น้ำหลอกซะก่อนนะพี่เฮ้ย
นั่นไงนั่นไงพี่ฟุกมาแล้วแกบอกสิพี่ฟุก
พี่ฟุก
พี่ฟุก
พี่ฟุกมานี่ก่อน
มานี่ก่อน
เออเดี๋ยวไปคุยที่บ้าน
ผีไอ้น้ำมันจะตามหลอกหลอนลูกคนแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันจะโดนหลอกไหมเนี่ยเฮ้ยฉันกลัว เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย หรือว่าต้องไปหาหมอผี เฮ้ย อะไรเนี่ยฝนตกเหรอ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย เฮ้ย ว้ายผีน้ำว้าย เฮ้ย
ใครอ่ะ นี่ ใครอ่ะ ทำไมลูกถึงร้องล่ะ มานั่งบ้านฉันทำไมเนี่ยใครวะ นี่ไม่ได้ยินหรือไง พี่น้ำช่วยด้วยพี่น้ำ
พี่อายแล้วพี่จ๋าไปไหนเนี่ยพี่
จ๋ามันโดนผีน้ำหลอกเป็นไข้หัวโกนไม่มาหรอกวันเนี้ย
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะพี่ ผีพี่น้ำเนี่ยเฮี้ยนหลอกคนไปทั่วเลยตอนนี้เราต้องให้ป้าไก่กับพี่ฟุกรู้ได้แล้วนะว่าพี่น้ำเนี่ยตายไปแล้วจะได้เอาศพมาทำพิธีพี่น้ำจะได้ไปผุดไปเกิดสักทีอ่ะ
เธอจะทำไงอะคิว
ฉันเห็นตอนเช้าเนี่ยป้าไก่บอกว่าจะไปหาหมอแล้วจะกลับค่ำๆเอางี้ไหมพี่เราไปหาเขากันตอนค่ำๆอ่ะ
บ้าเหรอคิวถ้าไปหาตอนค่ำอ่ะผีน้ำโผล่มาทำไงอ่ะ
ก็ให้มันโผล่ไปเลยสิพี่แม่มันจะได้รู้ว่าลูกมันตายไปแล้วพี่นะค่ำๆเนี่ยไปกันเถอะ
ได้คิว พี่เจอมันอยู่บนต้นไม้มองพี่อย่างนี้เลย
พี่รู้ไหมไอ้ภาพตอนที่ผีพี่น้ำเนี่ยสอนพี่ฟุกเนี่ยจะติดตาฉันเลย
คิว ป้าไก่แกจะมาหรือยังอ่ะ
ค่ำๆประมาณนี้ก็น่าจะมาแล้วนะพี่
งั้นแกนำขึ้นไปเลย อุ้ย ทำไมแกใส่ผ้าเยอะขนาดนี้เนี่ย
ฉันอะบูชามาทางวัดเลย
สาธุ ป้าไก่
ไก่อยู่ไหมจ๊ะ
ป้าไก่กลับมาหรือยังจ๊ะ
ป้าไก่ ป้าไก่อยู่ไหมจ๊ะ
ไก่ คิว พี่ว่ายังไม่มาแน่เลยอะ เรียกอีกทีป้าไก่
ป้าไก่จ๊ะ
ป้าไก่
ออกไปฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับแม่ฉัน
น้ำคนก็อยู่ส่วนคนผีก็อยู่ส่วนผีสิแกไปผุดไปเกิดได้แล้วนะ
ไม่ต้องพูดพวกแกไม่เข้าใจเรื่องไง
พี่น้ำแต่พี่ตายไปแล้วล่ะ
อย่าทำแบบนี้นะน้ำ
หยุดได้แล้วลูก
แม่
หยุดได้แล้วลูก แม่ทนเห็นลูกเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วไปผุดไปเกิดเถอะลูก
แม่ แม่รู้ได้ยังไงว่าฉันตายแล้ว
แม่รู้ตั้งแต่วันแรกที่หนูเดินขึ้นมาแล้วล่ะลูก เพียงแต่แม่ยังยอมรับไม่ได้ที่จะต้องเสียลูกไป กลับมาแล้วเหรอลูก แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่พูดแรงไป
หนูรักแม่นะจ๊ะ
มือเย็นเชียวลูก ไปนั่งตากลมที่ท้ายสวนมาอีกใช่ไหมเนี่ย น้ำมันทำเอง
อะไรอะ
จะต้องไม่มีใครเห็นศพน้ำลูก ยังไม่มีใครเห็นศพน้ำแม่จะพาหนูไปเองลูก แม่จะพาหนูไปเอง หนูหมดห่วงได้แล้วนะลูก ไม่ต้องห่วงอะไรแม่แล้ว แม่มันเป็นแม่ที่ไม่ดี แต่แม่จะอธิษฐานขอให้เราได้เป็นแม่ลูกกันทุกภพทุกชาตินะลูก
น้ำ พี่รักน้ำไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ ไม่ว่าน้ำจะเป็นยังไงพี่ก็จะขอคู่น้ำไปทุกภพทุกชาติ
หนูรักแม่นะคะ เนอะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะป้า พี่น้ำเขาคงหมดทุกข์หมดโศกแล้วล่ะจ้ะ
น้ำก็คงไปสบายแล้วล่ะจ้ะป้า ป้าในเรื่องนี้อ่ะฉันก็มีส่วนผิด ฉันจะไถ่โทษโดยการดูแลป้าไปตลอดนะจ๊ะ แทนในน้ำมัน
ฉันด้วยจ้ะเดี๋ยวฉันจะช่วยดูแลป้าเอง
ฟุก
แม่ ผมขอโทษนะแม่ ที่เป็นสาเหตุให้น้ำต้องตาย
ฟุกฟุกฟุกยืนขึ้นเถอะลูก ไม่เป็นไรหรอกลูก เรื่องมันก็เกิดขึ้นมาแล้ว
แม่ ผมตั้งใจมาที่เนี่ยเพื่อที่จะบวชให้น้ำไปตลอดชีวิตเพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลไปให้น้ำ
จริงเหรอลูก แม่ขออนุโมทนาบุญด้วยนะลูก บุญกุศลครั้งเนี้ย มันคงส่งให้น้ำไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
งั้นผมขอตัวก่อนนะแม่
ไม่เป็นไรนะแม่
น้ำ น้ำจริงๆด้วย
พี่น้ำเขาคงรับรู้แล้วล่ะจ้ะป้า เรากลับบ้านกันเถอะจ้ะ